รีวิวงานบุญเขมจิรามาช้าแต่มานะ อย่างแรกคือชุดเลือกนานมากกว่าจะได้แล้วก็ได้ชุดนี้มา นี่คือ giveaway ที่พี่ๆแฟนคลับนะคะ เอามาแจกหน้างาน น่ารักมากได้พี่เก่ง บรรยากาศงานก็จัด feel สนับสนุนการท่องเที่ยวอุบลสุดๆ เห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลย นอกจากจะมีซุ้มแล้วเรายังมีคำขวัญเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ มีคาชาปอง มียิงตุ๊กตา มีปาลูกโป่ง แต่ว่าเราไม่ถนัดเล่นอะไรเลย อันนี้ก็ให้พี่ที่เขาเล่นเก่งๆนะคะ ช่วยยิง แล้วก็ได้มา ตึ้ง แล้วก็ยังมีบ้านพ่อครูนะคะ ที่ให้เราได้ขึ้นไปด้านบนได้ แล้วก็มีทอดผ้าป่าสามัคคีเขมจิราค่ะ ขึ้นไปบนบ้านพ่อครูกันนะคะ เหมือนในซีรีส์มาก ตื่นเต้นสุดๆ ยืนอยู่ด้านบนเห็นหมดข้างล่างคนเป็นล้าน อันนี้ก็คือสานฝันสุดๆ ได้ขี่จักรยานพ่อครู แล้วเราก็จะไปติดเงินที่ผ้าป่าสามัคคีเขมจิรานะคะ ทำบุญร่วมกันจะได้มีโมเมนต์กับแก๊งเขมเยอะๆ สาธุ นี่ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมถ่าย photo group นะคะ เราก็มานั่งรอด้านใน
รับช่วงต่อพิธีกร
พิธีกร อ๋อครับ สวัสดี
ครับผมทำงานครับ
ระหว่างรอกิจกรรมไฮบายเราก็มายืนรอซื้อน้ำนะคะ ข้างๆก็จะเป็นของขวัญที่แฟนคลับเอามาให้กับเหล่านักแสดงค่ะ นอกจากจะเป็นแฟนคลับของเหล่านักแสดงเขมจิราแล้วเรายังเป็นแฟนคลับของพี่คาริด้วยค่ะ คนที่เขียนนิยายเรื่องนี้นะคะ เราไปหาพี่เขาหลายรอบมากแล้ววันนี้ก็ไปหาอีก พี่เขาบอกว่าจำเราได้ดีใจมาก เราก็เลยเอาการ์ดนะคะ ที่เป็นลายเซ็นน้ำปิงนะคะ ให้พี่เขาเซ็นด้านหลังไปด้วยเลยเพราะคิดว่าจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ถ่ายรูป1ไปอ่ะ2ไปอ้าว3อ่ะ4โอเค นี่เราก็เดินเข้าไปในงานนะคะ เป็นช่วงกิจกรรมไฮบายเพลงน่าจะถูกจริตพี่ดาราสุดๆ นี่ก็เป็นเพื่อนๆนะคะที่เจอกันหน้างานน่ารักทุกคนเลย อันนี้ก็เป็นไฮบายของเราเองพี่เก่งส่งจุ๊บหน่อยนะปิงส่งจุ๊บหน่อย
ส่งจุ๊บหน่อย
เปิดส่งจุ๊บหน่อย พี่เต้ยส่งจุ๊บหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมของบัตรเรานะคะ เราไปบัตร 3,500 ก็มุมดีนะ แล้วก็โชว์เปิดดีมากอลังการสุดๆ ชอบมากๆค่ะ
ปรบมือได้กับนักแสดงเขมจิราต้องรอด สวัสดีครับ
แล้วก็จะเป็นช่วงพูดคุยนะคะ พี่เก่งก็คือพูดไปน้ำตาคลอไป ฉันก็คือจะร้องตาม พี่ดาราสวยมาก และนี่ก็ทำให้ฉันบ่อน้ำตาแตกไปเลยค่ะ ก็คือแม่นกน้อยนะคะยายศรี ฉันร้องไห้หนักมาก พูดคุยเสร็จนะคะ ก็จะมีโชว์นะคะของนักแสดงเขมจิรา อันนี้ก็จะเป็นเพลงมนตราของพี่เก่งค่ะ เพลงสมมุติของน้ำปิง เพลงเวทมนต์ของพี่เติ้ลแล้วก็เพลงจากฝันของ First One ก็เป็นเพลงคู่นะคะของพี่เก่งกับน้ำปิง ชอบเพลงนี้มาก รอทุกวันว่าทางทีมงานจะปล่อยมาเมื่อไหร่ ซีรีส์จบไปเกือบ2อาทิตย์แล้วก็ยังรออยู่นะคะ
เฝ้ารอก็ยังเฝ้าคอยเชื่อว่ารักนั้นคือปาฏิหาริย์ถึงเรื่องราวผ่านไปนานแสนนาน
แล้วก็เพลงคู่ของพี่เติ้ลกับ First One ก็ยังไม่ปล่อยเหมือนกัน รออยู่นะคะพี่
ไม่ว่ายามตื่นหรือหลับฝันเราจะมีกัน มีเธอและฉันให้รักเราเป็นนิรันดร์
แล้วก็จบโชว์นะคะ ด้วยโชว์ของแม่นกน้อยนะคะ ขวัญแก้วมาสู่คิง ไตเติ้ลของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็ยังขนลุก ดูครั้งสุดท้ายครั้งนี้ก็ยังขนลุก ชอบมากๆค่ะ นี่ก็จะเป็น best scene ของเราใน EP 12 นะคะ ก็คือซีนถ่ายรูปรับปริญญาของแก๊งเขมค่ะ ดูไปร้องไห้ไปปลาบปลื้มปลื้มปริ่มสุดๆ แล้วซีนที่ชอบต่อมานะคะ ก็คือซีนพ่อครูขอน้องเขมแต่งงานค่ะ ซึ่งอยู่ในเล่มพิเศษ 3 ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมา ก็ไม่คิดไม่ฝันค่ะว่าเขาจะเอามาใส่ในซีรีส์ด้วย
คืออะไรล่ะครับ ฤกษ์แต่งงาน
แล้วทุกอย่างก็จบแบบ happy นะคะ ทีมแม่ๆน้องเข็มอย่างเราก็คือดีใจมากลูกได้แต่งงาน แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมา เราเป็นคนดูก็ตั้งใจดูและตั้งใจ support ทุกคนนะคะ แล้วก็จะ support ต่อๆไปนะคะ
เขมจิรารอดแล้ว
มีน้ำตาจำนวนมากกับสิ่งนี้ก็คืออยู่กับเขมจิรามา 12 EP พอเห็นว่าน้องเข็มรอดแล้วนะคะ แม่ๆอย่างเราก็คือน้ำตาซึมค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับงานบุญเขมจิรานะคะ ไปดูเขมจิรา EP 12 กับเหล่านักแสดง ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ไปงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเหล่านักแสดงทีมงาน พี่ออปชั่น พี่เด่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณคาลิค่ะที่ได้สร้างสรรค์บทประพันธ์ดีๆขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราได้ชมกันนะคะ ก็ขอบคุณเรื่องนี้นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการฮีลใจในช่วงเวลาหนึ่งของเราเลย แล้วก็งานวันนี้นะคะ สนุกมากก็คือไปตั้งแต่ 10 โมงจนถึงตี 1ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเลย เพราะว่าเรารู้สึกมีความสุข แล้วก็คอนเขมจิราปีหน้าเจอกันจ้าต้องไปให้ได้เลย